Apple มีแผนเปิดตัว Siri เวอร์ชั่นใหม่ครับ คราวนี้จะมี Google Gemini อยู่เบื้องหลัง พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ
หึ
ยังไงนะ
อะไรนะ
ยังไงนะ
อะไรนะยังไงนะเดี๋ยว
คือเดี๋ยวไหนบอกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
Apple Intelligence ไง
อ่า
Apple Intelligence มันก็ควรจะเป็น
Apple Intelligence
AI ของ Apple เองถูกปะ
ของ ก็ คือต้องเป็นโมเดล Siri ที่อัปเกรดตีบวกให้มันเก่งขึ้นแล้วทำงานเบื้องหลังใช่
ก็ควรจะเป็น AI ของ Apple เองถูกไหม
ก็ใช่นะสิ
แล้วทำไมอยู่ดีๆจะมาเปิดตัวกับ Google Gemini เกิดอะไรขึ้นคุณเปเป้
เรื่องนี้ครับ <coughs> คุณมาร์คกูแมนมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เผยในจดหมายข่าว Power On Apple นะครับเขาบอกว่า
ครับ
Apple เนี่ยวางแผนเปิดตัว Siri เวอร์ชันปรับปรุงใหม่ก็คือเดือนมีนาปีหน้า โดยที่ Siri ตัวใหม่เนี่ย จะมีการ ทำงานเบื้องหลัง ด้วย Google Gemini
<laughs> ก็ไม่เป็นไร นี่เขาก็ถือว่าเขาใจกว้างนะเขาเปิดเผย จริงๆเขาไม่บอกก็ได้
ก็จริง
ถ้าเขาเปิดมานี่คือ
ก็จริง
Siri ตัวใหม่ และนี่คือ Apple Intelligence ของเราอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอปุ๊บ เรามี Circle to Search
อ่ะ
<laughs>
แต่ก็อาจจะเป็น คือในเนื้อข่าวพี่
เรามี Gemini Live
Siri ต้องเปลี่ยนชื่อไหม
Siri Live
Siri Live อีกเหรอโอ้โห
<laughs> โอ้ยตายตายตาย
นะครับโดยที่ Siri เวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการพึ่งพา Google Gemini โดยที่จะรวมเอาฟีเจอร์หน้าค้นหาเว็บ การขับเคลื่อนด้วย AI ต่างๆเนี่ย เข้ามาทำงานร่วมกันเหมือนก่อนหน้านี้มันจะมีไอ้ Visual Intelligence ของเขาอะที่เขาแบบเป็นโมเดลของ ChatGPT 5 เออ
นี่ไงผมกำลังจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าดูเหมือนว่า Apple Intelligence เนี่ยตอนแรกเนี่ยทางฝั่ง
ครับ
Apple เนี่ยพยายามที่จะสร้าง AI ขึ้นมาโดยที่ไปเอา
อืม
resource ทั้งหมด
ครับ
จาก ChatGPT OpenAI
ใช่ ใช่
ใช่ไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ
ใช่
ChatGPT เขาตกลงกันไม่ได้อะ
มันที่เรา
ทำไมเลี้ยวมาจบ Google Gemini ได้
อ่านข่าวกันมาตลอดเลยมันก็จะมีข่าวลือมากมายว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการจ่ายค่า license เก็บตังค์
ใช่
อะไรอย่างนี้มาตลอด
แน่นอนมันไม่ฟรีอยู่แล้ว
ดิ วมันอาจจะไม่ลงตัวหรือเปล่า
คือทีแรกที่ได้ยินข่าวว่า
ครับ
Apple Intelligence เนี่ยจะใช้ ChatGPT
อืม
คำถามแรกเลยนะ ใครลงทุนใน OpenAI เป้ก็รู้
ครับ
Microsoft
Microsoft
คุณผู้ชม Microsoft ขนเอาเอง Microsoft Azure ให้ OpenAI ใช้เลยนะ 12 ปี
อืม อืม
มูลค่าทั้งหมดนั้นน่ะคือหมื่นล้าน
หลักหมื่นล้านอืม
เอาไปให้เลย เพราะว่า OpenAI บอก โอ้โห เรามีเซิร์ฟเวอร์ เรามี train
ครับ
เรามีทุกอย่างที่จะ run ChatGPT ได้ 12 ปีเนี่ย เราสบาย
อืม
เราไม่ต้องลงทุนเลย ลงทุนน้อยมาก เขาถึงทำราคาแบบมาสู้คนอื่นได้
ใช่
เว็บแรกที่รู้เรื่องเนี่ย ผมตั้งคำถามเลยว่า แล้ว Microsoft ไม่มีทางยอมให้ ChatGPT มาอยู่ใน
อืม
Apple หรอก ถูกป่ะ
ถูก
นี่แสดงว่าคุยกันไม่รู้เรื่องไปเจออุปสรรคขวากหนามฝั่งโน้น
อืม
แล้วสุดท้ายเป็นไง
ดิวไม่ราบลื่น
Google รับจบ
<laughs> แล้วประเด็นคือเป็นเหมือนคือในตลาดมันก็จะมีอยู่แค่สองเจ้าแหละมันก็ Android กับ
ใช่
Apple Google Apple
<coughs> ใช่
อย่างเงี้ยแล้ว
มันเหมือนสมัยก่อน ยกตัวอย่างให้ไปฟังเรื่องหนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย Apple เนี่ยไปทะเลาะกับ Google เรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่อง Map
แบบ
ใช่ไหม คุยกันไม่รู้เรื่อง <coughs> Apple เลยบอกว่า งั้นเราทำ Apple Map
อืม
ตอนนั้นก็ไปวิ่งหาไอ้พวก Engine Map อะ
Engine นะ
ไปหาเจ้าอื่นมา
ครับ
เคยมีข่าวว่าจะไปร่วมกันกับ Map Nokia Map สมัยก่อนด้วยนะ
อ่าอ่า
ไม่รู้ได้เอามาใช้หรือเปล่านะ แต่สุดท้ายอ่ะ Apple Map ก็ไปไม่รอด ก็ต้องบากหน้ากลับมาหา Google แล้วก็บอกว่ายอมเสียค่า license Map เพื่อที่จะให้ใช้งานต่อได้
เนาะ
เป็นไง วันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
บากหน้าไปหา AI แล้วหาใครไม่ได้ Google บอกว่ามานี่มารอ เรารอรับจบให้นายอยู่ ทุกอย่างได้หมดเลยครับ Apple แต่จ่ายเงินราคางามนะ คือ Google เนี่ยนะฮะดูเหมือนจะเป็นพันธมิตรของ Apple ก็จริงนะแต่หวดยับนะครับ
ครับ โอ้โหไม่พลาดหรอกจังหวะนี้
ค่า license นี่ปีหนึ่งโอ้โห
ครับผม
2,000 ล้าน 2,500 ล้านอะไรเงี้ย
ใช่แล้วในเนื้อข่าวนี้เขาบอกว่า Apple อ่ะกำลังจะจ่ายเงินให้ Google เพื่อสร้างโมเดลที่มันเป็น Gemini Custom ขึ้นมา
อ๋อนี่
เพื่อให้ทำงานบนเซิร์ฟเวอร์ private cloud
โอ้โห
compute ของ Apple คือทำงานแบบ
เออ
private อ่ะ
เออ
เนาะ <laughs> แล้วก็ไอ้พวกฟีเจอร์ที่มันจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ Apple เขาจะโฆษณาตัวเองอยู่เสมอว่า
ครับ
เราทำทุกอย่างเพื่อปกป้องข้อมูลของลูกค้าไงแต่พอมีข่าว Gemini ปุ๊บอ้าว
เอายังไง
เดี๋ยวนะ ความลับของเราบน iPhone เนี่ย ขึ้นไปรันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ Gemini เหรอ
อืมเนี่ยเขาถึงแบบเนี่ยไงจ่ายเงินเพื่อทำ custom นี่ไงนี่คือเหตุผล
โอ้โห โดนอีกดอกหนึ่งอีก
โอ้โห
เอามาอีก 2,500 ล้าน
อุ้ยเดี๋ยว ตัวเลขนี่แบบจุกใจมากอะแล้วก็พวกฟีเจอร์ต่างๆอะไรเงี้ยพี่คือ
ค่ะ
มันจะเป็น interface ของ Apple แหละ
แน่นอน
ใช่ไหมมันจะต้องมีความสวยงามมีความ Liquid Glass ใดๆ
แน่นอน
แต่เบื้องหลังก็คือ
Gemini
เฮ้ Gemini แล้ว Siri ล่ะพี่
เอ้า
Siri ล่ะ
ก็ คือเขาไม่ได้เรียกว่า Gemini ไง เขาก็เรียกว่า Siri ก็คือเป็น Gemini นี่แหละ
ครับ
ที่อยู่ในเบื้องหน้าของ Siri
อยู่เบื้องหน้าของ Siri
ใช่ไหม
ไม่รู้ Apple Intelligence ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
คือ Siri เนี่ยต้องบอกว่า ทุกวันนี้น่าเสียดายมากๆ
ครับ
เพราะว่าถ้าเรานับกันในอดีตเนี่ย Siri คือแชทบอทตัวแรก ที่มีผลงานดีที่สุดในโลกเลยนะตอนนั้น
อันนั้นสมัย
สมัยก่อน
ช่วงไหนพี่สมัยช่วง
โอ้โห Siri เริ่มต้นก็ iPhone 4 4S อะไรเงี้ย
4S
ผมจำนะจำไม่ผิดนะประมาณนี้แหละ
ครับ
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือ 15 ปี 15 ปีที่แล้วไม่มีใครทำแชทบอทตัวไหนที่
อืม
พูดกันกับมันได้อะ
ครับ
ใช่ไหม Siri นี่เป็นตัวแรกเลยนะที่เราพูดกับมันแล้วมันตอบเราได้ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะตอบเรื่องอะไรก็ไม่รู้อาจจะไม่ได้ฉลาดเหมือนแชทบอททุกวันนี้อะไรเงี้ย
อ่า ครับแต่มันสามารถมีการโต้ตอบได้ในยุค10กว่าปีที่แล้ว
แล้วผ่านมา 15 ปี
ฉลาดมากแล้วอืม
โรดแมปพัฒนาไม่ได้มีเลยแล้วก็กลายเป็น Siri จนกระทั่งชาวบ้านเขา ไป Chat GPT ไปนู่นไปนี่จนแล้วสุดท้ายก็ไม่ทันไง
อืม
นี่คือการที่ Apple เนี่ยต้องคุยกันเองข้างในเลยนะ
ครับ
ว่าแบบเฮ้ย เราพลาดการพัฒนาอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ได้เลยเพราะคุณเป็นในฐานะผู้นำอ่ะ
ครับ
พอคุณพลาดอย่างนี้ปุ๊บสุดท้ายไง Google รับจบไง คือคุณจะไปโซซัสโซเซที่ไหนก็ช่างมาเลยมา Google แล้วจ่ายมางามๆหวดให้ยับตีให้ตายอัดให้ไส้แตก นะฮะ
ครับผม
แล้วสุดท้ายเป็นไงจ่ายกี่พันล้านต่อปีก็ไม่รู้เพื่อที่ให้คนใช้
ไม่รู้แหละ
iPhone ใช้ฟรี
ครับ อ่ะก็เป็นผลดีต่อผู้บริโภคแล้วกัน
ฮะ
นะ
มีความคืบหน้าอะไรอีกไหม
แล้วก็ ที่จริง Apple Intelligence เนี่ยพี่
ครับ
มันยังดูแบบมีปัญหาเยอะโดยเฉพาะอย่างในประเทศจีนอะไรเงี้ยที่
ครับ
อาจจะไปร่วมมือกับประเทศจีนแต่ก็กลายเป็นว่ายังติดเรื่องของปัญหาด้านกฎระเบียบกฎหมายต่าง
ไม่เอา DeepSeek มาใส่ล่ะ
ๆหรือคุยแล้วผลประโยชน์ส่วนแบ่งไม่ลงตัวอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
จะไม่ลงตัว DeepSeek น่าจะถูกกว่า ChatGPT ด้วย
อืมหรือเปล่านะฮะ
นะฮะ แต่สุดท้ายก็เนี่ยมาจบนี่แหละครับ Gemini รับจบครับ
ครับ
นะฮะตามนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวรอดูปีหน้านะฮะว่าWWDC เดือนมิถุนายน
เดือน6อ่า
เดี๋ยวเขาจะโชว์ว่า Siri ตัวใหม่มากน้อยทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เป็น Gemini มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอดู
ครับผม
นะครับ